มาแรงเพิ่มดีกรีความสนุกขึ้นทุก EP เลยทีเดียว สำหรับละครสุดตื่นเต้นเร้าใจ สงครามเงิน ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ผลิตโดย CHANGE 2561 ที่ได้รับความนิยมกระแสปากต่อปาก แฟนละครเทใจมาร่วมพิสูจน์ความสนุก กระแสเรตติ้งสูงขึ้นเรื่อยๆ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรื่องนี้ที่อดพูดถึงคงไม่ได้ การแสดงขั้นเทพของ อาจวงดาวจารุจินดา ที่คว้าบทประมุขหญิง คุณนายอังกาบ ผู้ชี้ชะตาความเป็นความตายของตระกูลเลิศวรา ตัวละครตัวนี้ไปสุดทุกทางกระแสรถทัวร์ลงจอดลานหน้าบ้านไม่เว้นวันหยุดราชการ ด้าน อาดาว หนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้ออกอาการปลื้มปริ่มและสนุกตื่นเต้นไปกับสงครามเงิน ที่ต้องดูสดทุกวีคด้วยตัวเอง ละครเรื่องนี้คือสนุกมาก ดีใจกับตัวเองที่ตกลงรับเล่น มันไม่ใช่ละครไทยเดิมๆที่เราเคยดูกัน แต่มันเป็นแนวซีรีส์ต่างประเทศเลย เป็นการแข่งขันสู้กันในเชิงธุรกิจ บทมันสนุกมาก สุดยอดในตัวบทพลิกไปพลิกมา เราคนเล่นเองก็รอลุ้นตอนอ่านบทตลอด ละครเรื่องอื่นเราเล่นอาจจะมีพลาดบ้างเดาทางได้ แต่กับเรื่องนี้ไม่ใช่เลย เราต้องมารอดูของจริงต้องมาดูสดที่หน้าจอทุกอาทิตย์ อยากรู้ว่าจะตัดออกมาเป็นยังไง มันสนุกเพราะสถานการณ์ของเรื่องมันเปลี่ยนได้ตลอด กระแสคือดีมีทั้งคนด่าและไม่ด่าคนดูเข้าใจในตัวละครว่าเรารักลูกแค่ไหน ทีมนักแสดงทุกคนที่ร่วมงานทุกคนทำการบ้านมาดีมากมาปล่อยของกันตอนเล่นไม่มีใครออมมือกำไรคุณผู้ชมมากอยู่ในวงการมาทั้งชีวิตเรื่องนี้กล้าพูดเลยว่าไม่พลาดดูตัวเองเล่นสักตอน ร่วมพิสูจน์ กระแสความฮอตละครดีมีคุณภาพ สงครามเงิน ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์เวลา 21.45 น.หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34